สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมอุทยานพระพุทธศาสนา ที่ตั้งอยู่บนดอยบุษราคัมของจังหวัดพะเยานั่นคือวัดอนาลโยครับ เราจะเริ่มต้นการเดินทางจากกว๊านพะเยามุ่งหน้าไปทางเหนือใช้เส้นทางสายพะเยาเชียงรายระยะทางห่างจากที่นี่ 20 กิโลเมตร Let's go ไปกันเลยครับ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนคงคิดไม่ออกว่า การที่เราจะไปเที่ยวสักที่หนึ่งทำไมต้องเป็นวัด วัดที่ผมจะพาไปนั้นมีความอัศจรรย์ที่ชาวบ้านละแวกนั้นเคยสัมผัสมาก่อน เป็นเรื่องเหลือเชื่อที่ว่าทำไมดอยเขาเปล่าๆ กลับสร้างให้เป็นอุทยานพระพุทธศาสนาบนเนื้อที่กว่า 2,500 ไร่ ถึงแล้วครับ วัดอนาลโยก่อตั้งโดยท่านพระอาจารย์ไพบูลย์สุมังคโลครับ กล่าวกันว่า ขณะท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดรัตนวราราม ท่านนิมิตเห็นทรายสีทองไหลมาจากภูเขาสูง ลอยข้ามกว๊านพะเยา รังสีแสงของทรายทองที่ไหลพรั่งพรูราวกับสายน้ำลงมายังวัดรัตนวราราม จนทั้งวัดแทบจะกลายเป็นวัดทองคำ ความอัศจรรย์ชาวบ้านมักจะเห็นดวงกลมสว่างเหลืองนวลล่องลอยอยู่บนยอดเขาแห่งนั้น ชาวบ้านจึงขนานนามว่าดอยม่อนแก้ว
มันจะมีตอนที่ พ.ศ. 2512 วันนี้เปิ้นจะตั้งวัดไม้นะ มีข้างๆเปิ้นก็นิมิตฝัน มีฝันว่ามีแสง พุ่งออกมา พุ่งออกมาแล้วก็ เขาลูกนี้ จะเป็นดอยบุษราคัมจะมีเจ้าแม่บุษราคัมอยู่
แสงเนี่ยขึ้นมาหรือขึ้นไปตามยอดไม้นะขึ้นไปตามยอดไม้ ขึ้นไปประมาณสัก 15 นาทีหรือ3 นาทีก็หายไปละ15ค่ำเลย
เป็นแสงจะใดอะเจ้า
ใครจะเป็นแสง ใครตะเกียงน่ะ แสงตะเกียง
มันระดับเป่งๆหาเอาไปก่อนหันนะ บ่เดียวบ่ล่ำหันบ่มีหรอก ให้ดีเหลืองให้ดีแดง เนี่ยขึ้นเข้าไม่
พระอาจารย์ไพบูลย์ได้พิจารณาว่าบนดอยนี้สมควรแก่การปฏิบัติธรรม ท่านจึงได้ก่อตั้งวัดแห่งนี้ขึ้นภายในปีพุทธศักราช 2519 แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2525 รวมเวลาสร้างถึง 6 ปี และนี่คือหอพระแก้วมรกต ภายในเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต รวมทั้งสิ่งของอันเป็นพุทธบูชา เช่น พระแก้วบุษราคัม ผลึกบุษราคัม ที่มาของชื่อดอยบุษราคัม ได้จากตามนิมิตของพระอาจารย์ไพบูลย์ ท่านเห็นทรายทองคำนั้นโปรยเป็นละอองสาย เหลืองอร่ามดังสุพรรณชาติ ดังนั้นต้นบุษราคัมภายในหอประดิษฐานพระแก้วมรกต จึงเป็นสัญลักษณ์ของดอยแห่งนี้นั่นเอง
ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของพะเยานะครับ ก็ ในคำขวัญของพะเยาตอนสุดท้ายก็มีคำว่า บุษราคัมนะครับ ที่นี่ก็คือดอยบุษราคัมนั่นเองนะครับ ก็เลือกมาเที่ยวที่นี่ครับ ก็มาไหว้พระครับเพราะว่า วัดแห่งนี้เป็นสถานที่สงบสุขครับ แล้วก็มีวิวดีด้วยครับ ก็มาเที่ยวที่แห่งนี้
ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น จำลองสถานที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะฮะ และข้างหลังผมนะครับ คือเจดีย์พุทธคยานะฮะ ไม่ใช่แค่จำลององค์เจดีย์เท่านั้น แต่ยังมีส่วนคล้ายคลึงกับประเทศอินเดีย นั่นคือ ที่ตั้งของเจดีย์พุทธคยาจำลอง มีแม่น้ำอิงไหลผ่านขึ้นไปทางเหนือ เช่นเดียวกับแม่น้ำชลัญชลาในอินเดียที่ไหลขึ้นทางเหนือเหมือนกัน ณ ดอยแห่งนี้ คือแหล่งรวมใจของชาวพะเยา เป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง สมแล้วที่ได้บันทึกลงบนคำขวัญของจังหวัดพะเยา ที่ว่า กว๊านพะเยา แหล่งชีวิต ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวง บวงสรวงพ่อขุนงำเมือง งามลือเลื่อง ดอยบุษราคัม
นี่คือที่บันได